ราคาทองคำขึ้นมาขนาดนี้นะครับทุกคนที่เราบอกว่ามัน all time high 2,622 เหรียญเชื่อไหมครับผมไปถามร้านทองอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านปกติที่จะไปซื้ออยู่แล้วถ้าเวลาที่เราซื้อทองคำแท่งนะครับผมก็ถาม เฮ้ยโทรไปถามว่าปกติจะคุยกันประมาณนึงนะครับก็โทรไปถามปรากฏว่าเฮ้ยโทรไม่ติด เราก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับขับรถผ่านเฮ้ย ร้านมันปิดเอ๊ะสงสัยเขาจะไปเที่ยวมั้งนะครับอีกรอบนึง ขากลับมาเฮ้ย ก็ยังปิดอยู่นะครับก็เลยสอบถามคนแถวๆนั้นนะครับเขาบอกโอ้โห อาตีไม่รู้เหรอเนี่ยเขาเรียกผมอาตีเนี่ยตีไม่รู้เหรอเนี่ยร้านอาแปะแกเนี่ยปิดไปแล้วนะผมก็โอ้ยตกใจจริงเหรอนี่เขาเปิดมานานมากแล้วนะหมายถึงร้านทองที่แบบเป็นร้านแบบร้านทองเลยอะนะครับ แต่ก็โอเคมันอาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่เรารู้จักกันนะครับที่เราสัมภาษณ์กันในรายการเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่แบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นร้านท้องถิ่นนี่แหละนะครับก็ไปถามเขาถามคนแถวนั้นปิดไปตั้งนานแล้วไอ้เราก็แบบว่าโอ้โหเราก็เล่น Gold Future อะไรว่านไปเนาะนะครับก็ทองคำแท่งก็เนี่ยพอเห็นมันขึ้นมาเยอะๆนะแล้วก็คิดว่าเงินบาทก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเนี่ยนะครับก็เลยไปด้อมๆมองๆนะครับบอกว่าเฮ้ยอยากจะซื้อทองคำแท่งเก็บเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับปรากฏว่าอ้าวเขาบอกว่าปิดไปแล้ว นี่เราก็เลยมานั่งดูข้อมูลแล้วก็ถาม ญาติพี่น้องนะครับที่อยู่ทั้งหนองคายแล้วก็ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเห็นภาพเดียวกันไหมเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช่แบรนด์ดังตอนนี้เนี่ย เริ่มทยอยปิดกันแล้ว เฮ้ยผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วส่วนใหญ่ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ยังอยู่นะครับและแข็งแรงด้วยนะทุกคนนะครับเขามีความได้เปรียบหลายอย่างนะครับเพราะว่าสายป่านก็ยาวด้วยนะแล้วก็ในมุมของการขยายธุรกิจต่างๆเขาก็ขยายไปในหลายๆส่วนแล้วนะครับแตกลายธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้น ในมุมของแบรนด์ใหญ่ไม่มีปัญหาแต่สำหรับแบรนด์เล็กเนี่ย โหประเด็นมัน โอ้โหมันเยอะมากนะครับแล้วผมก็เพิ่งจะมาเอะใจนะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองที่ตอนที่กำลังจะซื้อทองคำนี่แหละนะครับแล้วก็ลองเช็คหลายๆส่วนนะครับแล้วก็เช็คกับคนที่อยู่ในวงการเขาบอกจริง แล้วมันเป็นบาดแผลที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงวิกฤตโควิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการทำธุรกิจร้านทองเนี่ยจะว่าไปคือผมก็ไม่ได้ทำธุรกิจร้านทองนะแต่ว่าผมพยายามจะวิเคราะห์นะครับจากสิ่งที่เราเห็นนะครับ นี่ เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะให้เห็นตัวราคาเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตัวราคาเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาให้เขานะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตัว ราคาทองคำมันขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในช่วงโควิดผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจำได้ไหมนะครับว่ามันเกิดอาการที่ทุกคนเนี่ยก็แห่ไปขายทองคำเพราะทองคำช่วงโควิดมันขึ้นมาเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ คนก็แห่กันไปขายไอ้บริษัทยักษ์ใหญ่เขามีสภาพคล่องเขามีสายป่านเพราะฉะนั้นเขารับซื้อได้นะครับแล้วก็ไม่กระทบอะไรมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นบริษัทแบบเล็กๆหมายถึงว่าถ้าเป็นร้านทองแบบจิ๋วๆนะที่อยู่ในตามท้องถิ่นต่างๆเนี่ย สายป่านมันไม่เยอะ แล้วปี 2020 นะครับช่วงที่เจอวิกฤตโควิดนะครับเขาก็ต้องรับซื้อทองพอไปถึงจุดนึงเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวคือตังค์มันหมดสายป่านมันหมดนะครับแล้วทองเองก็ขายไม่ได้นะครับในช่วงนั้นนะครับ มันก็จะมีแต่คนเอามาขายเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดสภาพคล่องก็เลยขาดอันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะจะว่าไปธุรกิจร้านทองมันก็เหมือนกับการทำธุรกิจทั่วไปครับ ก็ต้องดูรายได้มาจากไหนรายจ่ายเป็นยังไงนะครับสภาพคล่องหมุนเงินทันหรือเปล่านะครับ วิกฤตโควิด ระลอกหนึ่งแล้วนะครับช่วงนั้นปิดกันเยอะเลย แล้วมันก็ต่อเนื่องกันมานะครับมาหลายๆปีเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 ใช่ไหมครับตอนนี้ปี 2024 ปรากฏว่า มันกำลังเกิดภาพลักษณะคล้ายๆกันคือตอนนี้ผมก็ถามว่า เอ๊ะแล้วหน้างานเนี่ย ที่เราเห็นบางร้านคนยังไปเข้าแถวกันอยู่เนี่ยเขาทำอะไรนะฮะ คือมันยังเสียงแตกนะทุกคนนะครับคือบางร้านถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับผมก็เจอนะตามงานต่างๆผมก็สอบถามเขาเหมือนกันเพราะจริงๆอยากเช็คข้อมูลเขาได้จริงเป็นยังไงถ้าเป็นร้านใหญ่เขาบอกว่ายังมีคนมาซื้ออยู่นะครับแต่ว่าร้านย่อยๆนะฮะ คือยังเห็นว่ามีคนขายครับ นะครับนั่นแปลว่าตอนนี้สภาพคล่องนะของถ้าเป็นร้านทองแบบร้านขนาดกลางกับร้านขนาดเล็กเนี่ยตอนนี้สภาพคล่องกำลังจะมีปัญหากันอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็ confirm ภาพในทุกอย่างเลยนะครับว่าตอนนี้กำลังเจอปัญหาจริงๆนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทางฝั่งของในมุมของรายได้ ของร้านทองเนี่ยปกติมันเป็นยังไงนะครับนี่เดี๋ยวเปิดตัว นี้นะครับคือเราจะเห็นว่าทองคำแท่งในบ้านเรา 96.5 ใช่ไหมครับทองรูปพรรณอีก 96.5% เนี่ยนะครับมันจะแยกเป็น2ส่วนนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นทองคำรูปพรรณเนี่ยมันจะราคาจะสูงกว่านิดนึง นะครับเพราะมันจะมีเรื่องของตัว ค่ากำเนิด ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ฝั่งของร้านทองเนี่ยเขาจะสามารถทำกำไรได้นะครับ ค่ากำเนิดเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับตัวฝีมือด้วยใช่ไหมครับว่าทองรูปพรรณจะสวยขึ้นรูปสวยอะไรเป็นไงนะครับแล้วก็ ทำกิมมิคเป็นยังไงปีนี้เป็นปีอะไรนะครับเขาก็จะทำเป็นปีนักษัตรอันนั้นนะครับหรือว่า ถ้าหลังๆคนไหนที่มีลูกก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีแบบจี้เล็กๆนะเป็นรอยเท้าของลูกบ้างอะไรว่านไปนะครับเป็นตุ้มหูเป็นนู่นนี่นั่นนะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับของทางร้านแต่ละร้านละนะครับว่าทำได้ดีแค่ไหนถ้าทำได้ดีก็อาจจะได้ค่ากำเนิดอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับค่าแรงก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับก็จะขายได้กำไรตัวนั้นก็จะเยอะพอสมควรนะครับแต่ทีเนี้ย บางร้านถ้าเป็นร้านเล็กๆมันอาจจะขายไม่ออกไงพอขายไม่ออกมันก็จะกลายเป็นต้นทุนด้วยอันนั้นคืออีกมุมหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยท่านนี้ confirm มานะครับบอกว่าโอ้โหร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยนะครับ ปิดกันระนาวเลยนะครับผมพยายามจะเช็คเหมือนกันว่าปิดเยอะขนาดไหนยังไงนะครับเท่าที่ดูเนี่ยคือจริงๆมันยังเป็นหลักร้อยแต่ว่าหลายคนกังวลว่าเป็นเริ่มอาจจะเป็นหลักพันในช่วงอีกประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านในข้างหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็กำลังเฝ้าระวังกันอยู่ นะครับว่าร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยกำลังจะปิดแล้วมันจะปิดเยอะขนาดนั้นไหมนะครับผมไปดูข้อมูลของร้านทองคำทั้งหมดเลยนะครับของกรมพัฒนาธิการค้าเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก 9,700 แห่งนะครับอันนี้คือที่อยู่ในระบบนะครับอยู่นอกระบบนี้เราไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันมีไอ้ที่ขายออนไลน์เพื่อนๆระวังหน่อยนะ ถูกไหมฮะที่ตอนนี้เป็นข่าวกันน่ะที่แบบ TikTok นู่นนี่ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงนะครับแต่ทางที่ดีถ้าจะซื้อเราซื้อผ่านแบบช่องทางหรือแบรนด์ที่มันดังๆหน่อยอ่ะที่สมมติมีประเด็นอะไรเราจะได้ไปตามเขาถูกอ่ะนะครับเพราะถ้าเป็นฝั่งของตัว TikTok อะไรพวกนี้ผมเห็นหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะครับที่ไลฟ์ขายทองคำไอ้ร้านจริงๆเราก็ไม่รู้มันอาจจะมีจริงก็ได้นะครับแต่ว่าเห็นหลายๆร้านเนี่ยโอ้โห ทำเป็นแบบขบวนการมากๆเลยนะครับแม้กระทั่งไอ้ทองที่อยู่ด้านหลังอ่ะ เห็นมีคนมาบอกเหมือนกันว่าเอ้ยมันมีของปลอมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับไม่ได้บอกว่าทุกเจ้าเป็นนะครับทุกคนไม่ได้บอกว่าเป็นทุกเจ้านะฮะแต่หลายๆเจ้าก็ใช้ช่องทางนี้ในการหลอกแล้วทำมาหากินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับระวังนะฮะทุกคนนะครับนี้ต้องย้ำเตือนเลยนะครับ นะฮะข้อมูลเสริมอีกนิดนึงนะครับเขาบอกว่าร้านที่มีการปิดกิจการไปที่เป็นร้านทองนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีทุนจดทะเบียนไม่ถึง3ล้านบาทนะครับนะแล้วก็ในช่วง4เดือนแรกของปีนี้เนี่ยปิดเพิ่มขึ้นประมาณสัก 5% นะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละนะครับมันคือจุดที่เราต้องเฝ้าติดตามกันแล้วนะครับว่าจะไปไหวกันหรือเปล่านะครับทีนี้รายได้ของร้านทองนอกเหนือจากไอ้ทองรูปพรรณเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการขายทองเก่าให้กับผู้ส่งออกแล้วก็ผู้ผลิตที่เขาจะอาจจะเอาไปหลอมแล้วก็ออกมาทำขายใหม่นะครับก็มีการขายบางคนเขาอาจจะเป็นโฮเซลอะไรต่างๆนะครับนะฮะก็จะรับแล้วก็เอาไปขายต่อนะหมายถึงว่าไปหลอมแล้วก็มาขายใหม่นะครับอันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะฮะแล้วก็รับจำนำนะครับแล้วก็บริการเสริมอื่นๆก็อาจจะมีด้วยนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ปกติน่าจะเป็นรายได้หลักของหลายๆร้านเลยคือเรื่องของการจำนำทองนะครับ คือ มันเอาง่ายๆนะครับก็คือเหมือนกับว่าสมมติเราร้อนเงินใช่ไหมครับเราก็จะแทนที่เราจะไปที่ร้านโรงรับจำนำต่างๆนะครับ เราก็จะเอาทองของเราเนี่ยไปที่ร้านที่เราซื้อส่วนใหญ่มันจะได้ราคาดีนะครับถ้าเราไปกลับไปที่ร้านเดิมที่เราซื้อเพราะปกติถ้าใครที่ซื้อทองคำเนี่ยเราจะเห็นเลยเขาจะปั๊มตัวแบรนด์แล้วจะมี signature อะไรบางอย่างที่บอกว่ามันมาจากร้านนี้แหละนะครับงั้นถ้าเรากลับไปร้านนี้ส่วนใหญ่เขาก็เช็คจริงๆก็เช็คว่ามันคือทองจริงอะไรไหมแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรานะครับแล้วก็ราคาก็ได้ค่อนข้างจะยุติธรรมแต่ถ้าเราไปร้านอื่นนะครับหรือถ้าเราซื้อจากร้านท้องถิ่นแล้วไปขายร้านอื่นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะได้ราคาที่ถูก discount ลงมานิดนึงนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่ทีเนี้ย เขาก็สมมุติเราร้อนเงินเราก็ทองคำนะแล้วก็ไปที่ร้านทอง นะครับแล้วก็บอกว่าโอ้เฮียนะครับผมช่วงนี้โหร้อนตังนะครับขอมาจำนำหน่อยนะครับเขาก็จะมีข้อกำหนดมีสัญญาอะไรต่างๆนะครับโอเคได้แล้วเขาจะดูราคาปัจจุบันราคาในตลาดนะครับว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่สมมุติประมาณ 40,800 บาทนะครับคร่าวๆนะครับ เสร็จปั๊บก็ตีราคากันไม่รู้แล้วแต่ร้านบางร้านเขาอาจจะให้ discount ลงมานิดนึงนะครับก็ให้เงินสดมานะครับเราก็เอาไปหมุนทำนู่นทำนี่ถ้าเราร้อนตังจะกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนว่านไปนะแล้วก็กำหนดอัตราดอกเบี้ยกันไปนะไอ้ตรงดอกเบี้ยตรงนี้แหละมันอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับทุกคนแต่ว่าหลายๆร้านทองอันนี้คือรายได้หลักของเขาเลยไอ้ตัวรายได้จากดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำตังค์ให้เขาได้นะครับเพราะว่าบางคนที่ร้อนเงินเนี่ยพอมันเป็นทองเขาก็อยากจะไถ่ถอนคืนอยู่แล้วก็อาจจะเอาเงินพร้อมดอกเบี้ยนะครับก็มาไถ่ถอนนะครับบางบริษัทผมเข้าใจว่าเขาทำเป็นแอปซะด้วยซ้ำนะครับเพื่อให้จ่ายตังค์ได้ง่ายๆจ่ายดอกเบี้ยได้ง่ายๆนะครับแต่โอเคเราไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ว่าในมุม ของกลไกมันก็ประมาณนี้นะครับที่สุดท้ายก็จะจ่ายดอกเบี้ย แล้วดอกเบี้ยตรงนี้มันก็เยอะประมาณหนึ่งก็เลยสร้างรายได้นะครับให้กับร้านทองเยอะพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับตัวรายได้ก้อนนี้นะครับแต่ทีเนี้ยนะฮะ หลายๆร้านนะครับ ถ้าถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมนะครับมันอาจจะมีบ้าง นะครับเช่นเขาอาจจะไม่มาไถ่ถอนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยมันอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มที่ราคาที่เขารับเข้ามาเนี่ยนะครับต่อให้ไปขายทอดตลาดสมมุตินะครับไปขายทอดตลาดเพราะเขาไม่มาไถ่ถอนในลูกค้าไม่มาไถ่ถอนเนี่ยมันก็อาจจะได้ราคาที่ดีอยู่ก็ได้นะครับร้านทองก็จะได้ประโยชน์ในมุมนั้นนะครับแต่ว่า มันจะมีฝั่ง ของต้นทุน ที่ต้องระมัดระวังนะครับของการทำร้านทองผมไปดู margin แบบบางมากต่อให้เป็นแบบระดับ top นะครับ 3-4 แบรนด์ระดับ top ที่เราได้ยินชื่อนะครับแล้วก็ออกสื่ออยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับยอดขายเป็นระดับ 600,000 ล้าน 700,000 ล้านบาทนะครับเพราะเขาจะเน้นเรื่องการซื้อมาขายไปอะไรด้วยใช่ไหมครับและบางเจ้าอาจจะทำเรื่อง Gold Future อาจจะทำ ตัวที่เป็น Wholesale นะที่ขายเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วมันไปตัวรายได้เราจะเห็นว่ามูลค่าเยอะมากแต่ Net Profit Margin บางเฉียบ 0.2% บ้าง 0.5% บ้างคือบางแบบบางมากเพราะฉะนั้นมันเป็นธุรกิจที่ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แบรนด์มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในมุมของสภาพคล่องสายป่านยาวมากๆพอมันเกิดจังหวะที่มันแพนิคเขาก็จะมีตังในการรับซื้อหรือคนแห่กันเข้ามาซื้อเขาก็สามารถที่จะขายได้นะครับโดยที่สภาพคล่องไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีระบบ ในการบริหารจัดการหลังบ้านความยากก็คือเราจะเห็นว่าหลายๆร้านเนี่ย เขาจะสามารถทำได้แค่1หรือ2สาขาหรือ เป็นหลัก10สาขาผมว่ามีไม่กี่แบรนด์นะครับก็จะมีอาจจะมีออโรรานะครับที่แบบโอ้โห ramp up ได้เร็วมากเพราะเขามีระบบหลังบ้านในการควบคุมเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็เรื่องของตัวการตรวจสอบว่าทองจะหายไหมนู่นนี่นั่นนะครับการส่งมอบจะเป็นยังไงนะครับจะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำได้ทุกบริษัทมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมร้านทองถ้าเราไปดูอาแปะอาอึ้มอะไรพวกนี้ครับก็จะอยู่ได้แค่ไม่กี่สาขาเท่านั้นเองเดี๋ยวเพราะในต่างจังหวัดจะมีภาพลักษณะแบบนี้นะครับที่ได้อย่างมากก็แค่1 ถึง 2สาขาและยังไม่นับว่ามันต้องใช้ตังค์เยอะเพราะมันต้องซื้อของ มาเป็นไว้ใน inventory ใช่ไหมครับต้องเก็บเอาไว้ในที่ร้านทองนะเพื่อโชว์ด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การขยายและความไว้เนื้อเชื่อใจว่าพอไปขยายเป็นสาขาที่2เราก็ต้องเอาญาติไปนั่งอ่ะนะญาติก็ไม่รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะทำหรือเปล่านะเพราะมันอาจจะมองว่าน่าเบื่อไหมนะครับนะแล้วก็ขยายไปสาขาที่3นะครับอาจจะได้แค่นั้นญาติเราหมดละนะครับต้องรอรุ่นถัดไปละอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นความยากแถมบางเจ้าโอ้โหต้นทุนผมไปคุยกันมาพูดตรงกันเลยนะครับ ค่าแรงแพงมากนะครับยังไม่นับว่าช่างฝีมือเนี่ยหายากนะหายากไม่พอคือแพงด้วยนะครับแล้วก็จะเทรนคนหนึ่งขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โหหนักหน่วงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็เลยหนักพอสมควรนะครับค่าเช่าบางร้านเขาไม่ได้เป็นเจ้าของที่เองก็ต้องไปเช่าอีกใช่ไหมครับค่าน้ำค่าไฟโอ้โหสารพัดค่าระบบความปลอดภัย ก็มีเหมือนกัน ก็มันสารพัดค่ามากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นค่าใช้จ่ายที่ร้านทองเองเขาต้องแบบหมุนเงินให้ดีบริหารจัดการสภาพคล่อง cash flow สำคัญแบบสุดๆเลยนะครับอันนี้ก็เลยทำให้หลายหลายร้านที่บริหารได้ไม่ดีพออ่อนแอก็ต้องแพ้ไปนะครับถ้าจะว่ากันนี้แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะสำหรับท่านที่ทำร้านทองอยู่นะครับเข้าใจดีนะครับมันยากพอสมควรเรายังไม่นับด้วยนะครับว่าเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่มันอาจจะซบเซานะคือตอนนี้ ถ้าไปดูโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเราจะเห็นภาพชัดเจนมากว่ากำลังซื้อมันหายไปจริงๆนะครับงั้นการที่เราจะมาซื้อทองคำได้มันต้องเป็นเงินเหลือถูกไหมฮะหมายถึงว่าในมุมของการที่ซื้อแบบเพื่อลงทุนนะมันต้องเป็นเงินที่มันเหลือจากการใช้ชีวิตแล้วนะครับแต่ถ้าบางธุรกิจหรือบาง sector ถ้ามันดูแล้วมันอาจจะไปไม่ได้ขึ้นมาเขาต้อง เอายังไงให้ได้ให้ปากท้องมันยังมีกินมีใช้อยู่ ทองมันก็อาจจะเป็นเรื่องรองนะครับ ที่เขาจะยังบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาไว้มีตังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้นะครับมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยร้านทองเองก็อาจจะไม่ได้เกิดสภาพคล่องนะครับเพราะมันต้องแบบกินส่วนต่างไงซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปต่างๆนะครับอันนี้ก็ทำให้รายได้มันอาจจะหายไปและยังไม่นับด้วยว่ามีความเสี่ยงอีกใช่ไหมครับเรื่องของโจรขโมยอะไรต่างๆโอ้โหผมว่าเป็นร้านทองนี้ น่าเห็นใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่าโอเคถ้าเป็นร้านแบบยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาก็ทำมาเป็นประมาณหนึ่งแล้วนะครับหมายถึงในมุมของ ความเชื่อมั่นของแบรนด์หรือระบบการบริหารจัดการนะครับ งั้นแบรนด์ใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นรายกลางรายเล็กเนี่ยเอาใจช่วยแล้วก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมธุรกิจร้านทองมันถึงแบบอยู่ยากในยุคแบบนี้นะครับแต่ผมไปเช็คแล้วนะครับต่างประเทศคล้ายๆกันนะครับจริงๆผมว่าประเทศไทยน่าจะเป็นไม่กี่ประเทศนะครับที่ร้านทองเยอะขนาดนี้ที่เป็นระดับ 9,700 แห่งคร่าวๆนะบวกลบเล็กน้อยนะครับอีกที่นึง อย่างประเทศอื่นก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะที่ จะแบบเยอะอะไรขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเฝ้าติดตามกันนะครับ